สวัสดีค่ะ Pao Paowalee พรหมพิมลนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายรายการเรื่องเล่าคนดังนะคะ ทางช่องแฟนทีวีนะคะ วันนี้มีแฟนๆมาเพียบเลย เร็วมาก อันนี้พิธีกร พี่แบงค์ <laughs> นะคะอันนี้คือพี่ๆทีมงานเนี่ย จะเห็นว่าวันนี้หน้าบานกันเป็นแถบๆนะ <laughs> เพราะว่าอิ่มมากๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสลัดบาร์นะคะ ที่ ซอยรามคำแหง 24 นะคะ ก็ ถ้าเกิดใครที่สนใจมา ที่ร้านนี้รับรองว่าอาหารอร่อยทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีแบบว่า ร้านน่ารักมากๆ อุ้ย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 มาดูแฟนคลับ โย่ โย่โย่โย่ เย้ เห็นแค่ตา โอ้ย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  ขอเพียงขอเพียง เลยเอ้ย สวัสดีครับ มืดอ่ะ มืด มีฟ้า นี่ มืดกว่าคุณพ่อมาแล้ว นี่แม่ นะห้างนะห้าง นะห้างบอกว่าเริ่มสายตายาวแล้ว วันนี้ มีความสุขมากๆ ทั้งอิ่ม ทั้งได้เจอแฟนๆด้วย ขอบคุณมากๆ